หมกแหนมแสนง่ายมาดูวิธีทำกันเลยครับ ถ้าจะทำแหนมให้อร่อยนะจะเป็นยำแหนมข้าวผัดแหนมหลนแหนมนะมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้พี่ผมบอกเลย
อืม
แล้วก็ซอยแบบนี้
อืม
นี่แบบนี้ <laughs> อ่ะต้นหอมก็ได้อ่ะผักชีต้นหอมแบบนี้ลงไปเลย แล้วก็นี่ใส่ลงไปไข่
ค่ะ
ลงไปอ่ะประมาณนี้ แตกก็ได้ไม่แตกก็ได้ไม่ต้องคลุกนะไม่ต้องคลุกไว้อย่างนี้เลยแล้วก็พริกเนี่ยเขาจะใส่กันอย่างนี้เลยนะ
ลูกโดดลูกโดด
ลูกโดดลูกโดดนะเขาใส่แบบลูกโดดอย่างนี้เลยนะไม่ต้องไปตำอะไรมันกระเทียมเดี๋ยวทุบนิดนึง
อืม ค่ะ
อืม แล้วก็ไข่เนี่ยอย่างที่ผมบอกพี่อย่าไปตี พี่คนได้คนได้แต่อย่าไปตีอย่าทำเป็นไข่เจียว
ย้ำย้ำ
เออหยำหยำได้แต่อย่าอย่าทำเป็นไข่เจียวจะไม่อร่อยพี่เอาน้ำลงหน่อย นะครับผมแล้วก็ใช้ไฟอ่อนเลย
อืม ค่ะ
ใช้ไฟอ่อนเลยแล้วก็ใส่ลงไปเลยน้ำนิดเดียวอย่างเงี้ยอย่าเอาน้ำไปผสมนะเอาน้ำใส่ลงไปในกระทะเหมือนให้น้ำอ่ะมันเป็นไอน้ำเนี่ยนะมันจะเริ่มสุกแล้วน้ำปลาน้ำปลาแหนมมันเปรี้ยวอยู่แล้วไม่ต้องอะไรมากอันนี้มันเขาเขาเขาไม่กินหวานกันอยู่แล้วนะ
มันก็จะเปรี้ยวอย่างเดียวเลยนะ นี่
เนี่ยแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวข้างล่างก็เกรียมๆหน่อยนะไม่ถึงกับไหม้แต่ถ้าพี่ไม่ใส่น้ำไหม้แน่นอน
อืม
อืมเสร็จแล้วครับหมกแหนมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับรับรองมีเมนูง่ายๆมาฝากอีกแน่นอนและถ้าใครสนใจ double pan ใบนี้เรามีพิกัดอยู่ที่ใต้โพสต์ครับผม